สวัสดีครับ ตอบคำถามเกี่ยวกับกฎหมายแรงงานและประกันสังคม EP 202 ครับ คำถามถามว่าผมจ่ายประกันสังคมมาตรา 39 ส่งมาเกิน 180 เดือน ตอนนี้ผมเพิ่งเกษียณได้ 1 เดือน ประกันชราภาพผมได้แค่ 14 กว่าบาท ทำไมได้น้อย เขามีแก้ไขมานะครับ จริงๆไม่ใช่ 14 กว่าบาท ถ้า 14 บาทเนี่ย มันน้อยเกินไปนะครับ ได้แค่ 1,400 กว่า คิดแบบไหนครับ คือการคิดบำนาญนี่นะครับ อย่างแรกครับต้องรู้ฐานค่าจ้างเฉลี่ย 60 เดือนสุดท้ายก่อน แล้วก็อันดับที่ 2 ครับ รู้ระยะเวลาที่นำส่งนะครับ ฐานค่าจ้างเฉลี่ย 60 เดือนสุดท้าย วิธีการคิดก็คือ เมื่อหยุดเป็นผู้ประกันตนแล้ว ไม่ว่าจะเป็นมาตรา 33 มาตรา 39 นะครับ หรือเป็นทั้ง2อย่างก็ นับรวมกันนั่นแหละครับ ยึดวันที่ ไม่ได้เป็นผู้ประกันตนแล้วนะครับ ยึดงวดสุดท้ายที่นำส่งเงินสมทบนะครับ แล้วก็นับงวดนั้นด้วย แล้วก็ย้อนลงไปอีก 59 งวด รวมไปทั้งหมด 60 งวดนะครับ มีนำส่งเงินสมทบจากฐานค่าจ้างไหน ถ้าเป็นผู้ประกันตนตามมาตรา 39 เนี่ย ทุกเดือนที่เรานำส่งก็คือนำส่งด้วยฐานค่าจ้าง 4,800 บาทนะครับ ถ้าเป็นมาตรา 33 ก็มีฐานที่หลากหลายนะครับ ต่ำสุดก็ 1,650 บาท สูงสุดก็ 15,000 ก็อยู่ที่ว่าในช่วง 60 เดือนเนี้ย เรามีฐานเท่าไหร่บ้าง ก็จับทั้งหมด 60 ตัวครับ ถ้าสมมุติว่าเป็น 4,800 ทั้ง 60 เดือนก็ 4,800 บวกกัน 60 ครั้งแล้วหาร 60 ถ้าเป็น 4,859 เดือน มี 15,000 อยู่ 1 เดือนก็ 4,800 บวกกัน 59 ครั้ง บวก 15,000 แล้วหารด้วย 60 ก็จะออกมาเป็นฐานค่าจ้างเฉลี่ย 60 เดือนสุดท้ายนะครับ หรือฐานใดๆก็แล้วแต่นะครับที่อยู่ระหว่าง 1,650 แต่ไม่เกิน 15,000 บาท ถ้ามันมีปนกันอยู่คุณก็ต้องจับทุกตัวนั่นแหละ มารวมกันหารด้วย 60 คือฐานค่าจ้างเฉลี่ย 60 เดือนสุดท้ายครับ และระยะเวลาในการนำส่งถ้า 180 เดือนพอดีเนี่ยคือได้ 20% เกิน 180 เดือนทุกๆ 12 เดือนเปอร์เซ็นต์จะเพิ่ม 1.5 อย่างเช่น 192 เดือนก็เป็น 21.5 นะครับ บวกเพิ่มไปอีกก็จะเป็น 23 บวกเพิ่มไปอีก 12 เดือนก็จะเป็น 24.5 นะครับ อย่างนี้เป็นต้นนะครับ ถ้าถามว่าได้แค่ 1,400 บาทเนี่ย คำนวณมาจากฐานเท่าไหร่ระยะเวลาเท่าไหร่ ก็คงจะตอบแบบตรงๆไม่ได้ เพราะมันเป็นไปได้หลายกรณีมากนะครับ กรณีหนึ่งที่จะเป็นไปได้ก็คือ คุณมีการเป็นผู้ประกันตนรวมทั้งมาตรา 33 มาตรา 39 มาแล้ว 22 ปีนะครับ 22 ปี และในช่วง 60 เดือนสุดท้ายเป็นมาตรา 39 ล้วนๆ ไม่มีมาตรา 33 เจือปนเลย ก็จะได้ 1,400 กว่าๆ เดี๋ยวผมคำนวณให้ดูนะครับ ฐานค่าจ้างเฉลี่ยผมบอกว่าถ้าในช่วง60เดือนสุดท้ายเนี่ยเป็นมาตรา39ล้วนๆไม่มีมาตรา33เจือปนเลยแสดงว่าฐานค่าจ้างคือ 4,800 ครับ และเมื่อกี้ผมสมมุตินะครับว่า22ปีใช่ไหมครับ22ปีเนี่ยเกินขั้นต่ำมาเท่าไหร่ขั้นต่ำคือ180เดือนคือ15ปีนะครับเราก็ เอา22ครับ ลบด้วย15เท่ากับว่าเกินขั้นต่ำมาทั้งหมด7ปีครับเกินมาทุกๆ1ปีได้เปอร์เซ็นต์เพิ่มปีละ 1.5 ดังนั้นเกินมาทั้งหมด7ปีก็7ไปคูณด้วย 1.5 ก็ได้เปอร์เซ็นต์เพิ่มมา 10.5% นะครับเอา 10.5 เนี่ยไปบวกด้วยเปอร์เซ็นต์ขั้นต่ำสุดในตอนที่ส่งครบ180เดือนคือ 20% นะครับก็บวก20นะครับก็เท่ากับว่าคุณจะได้ 30.5 ของ 4,800 นะครับก็เอา 4,800 เนี่ย คูณด้วย 30.5% นะครับเดี๋ยวผมกดเครื่องคิดเลขให้ดูนะครับขอล้างข้อมูลนิดนึงนะครับ 4,800 คูณด้วย 30.5 แล้วก็เครื่องหมายเปอร์เซ็นต์เป็น 1,464 เนี่ยครับก็เป็นกรณีหนึ่งที่ทำให้ได้ 1,464 นะครับหรือคุณอาจจะส่งไม่ถึง 22 ปี ก็ได้อาจจะเป็น 21 ปี 20 ปี 19 ปี 18 ปีแต่ ฐานค่าจ้างเฉลี่ย 60 เดือนสุดท้ายของคุณเนี่ยอาจจะไม่ได้เป็นมาตรา 39 ล้วนๆอาจจะมีมาตรา 33 เจือปนอยู่ด้วยเป็นฐานเท่าไหร่ไม่รู้แต่ฐานนั้นก็มีสิทธิ์ครับที่จะทำให้ระยะเวลานำส่งที่อาจจะน้อยกว่า 22 ปี แล้ว คำนวณออกมาแล้วได้ 1,400 กว่าๆก็ เป็นไปได้ในหลายๆตัวเลขนะครับคงจะสมมุติกันไม่หวาดไม่ไหวนะครับเอาเป็นว่า สมมุติตัวอย่างก็แล้วกันนะครับว่า 1,400 กว่าๆเนี่ยมันก็มาด้วยวิธีนี้วิธีหนึ่งแล้วก็อีก แบบหนึ่งก็คือคุณส่งไม่ถึง 22 ปีมันก็อาจจะเป็นไปได้ถ้ามีฐานของมาตรา 33 เจือปนอยู่ด้วยและทำให้ฐานค่าจ้างเฉลี่ย 60 เดือนสุดท้ายที่คำนวณออกมามาเจอกับเปอร์เซ็นต์ที่มาจากระยะเวลาแล้วมา คำนวณออกมาเนี่ยมันได้ 1,400 กว่าๆนะครับ ขอบคุณสำหรับคำถามนี้ด้วยนะครับใครที่จะตั้งคำถามเข้ามาใหม่ขอเชิญคลิปที่มีชื่อว่าพื้นที่ตั้งคำถามครับแล้วพบกันใน EP ถัดไปสวัสดีครับ